บางครั้งการเล่าถึงประวัติศาสตร์ของอินเทอร์เน็ตไทย อาจไม่ได้เริ่มจากเทคโนโลยีฮาร์ดแวร์หรือโครงข่ายความเร็วสูงเท่านั้น แต่ยังมีพื้นที่สำคัญที่ทำให้คนไทยจำนวนมหาศาลเข้ามาใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ และทำให้คำว่าอินเทอร์เน็ตไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของคนไอทีแต่เป็นเรื่องของทุกบ้าน ทุกวัย และทุกความสนใจ หนึ่งในนั้นก็คือการกำเนิดและการเติบโตของเว็บพอร์ทัลที่กลายเป็นศูนย์กลางความบันเทิง ข่าวสาร และกิจกรรมบนโลกออนไลน์ ซึ่งหากจะพูดถึงประเทศไทยแล้ว ชื่อที่หลายคนไม่มีวันลืมก็คือ Sanook.com และ Kapook.com สองพี่ใหญ่ที่เคยผูกขาดพื้นที่ความสนุก ข่าวบันเทิง และคอนเทนต์ออนไลน์ไว้แทบทั้งหมดในช่วงกว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว IT ธุรกิจ และสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยากๆให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ดๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ พูดถึงอินเทอร์เน็ตไทยในยุคบุกเบิก หลายคนอาจจะจำได้ว่าการเข้าเว็บไซต์ในยุคนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนปัจจุบัน ความเร็วที่ช้า ราคาอินเทอร์เน็ตที่สูง และคอนเทนต์ที่ยังมีจำกัดทำให้คนส่วนใหญ่ใช้เวลาในการท่องเว็บ เพื่อตามหาสิ่งที่ตนเองอยากรู้ แต่เว็บพอร์ทัลอย่าง Sanook และ Kapook กลับกลายเป็นคำตอบที่ทำให้คนไม่ต้องเสียเวลาค้นหาอะไรให้ยุ่งยาก เพราะแค่เข้าเว็บเดียวก็สามารถเจอทั้งข่าวสาร บทความ เกม บริการเสริม ไปจนถึงดวงชะตารายวัน และห้องแชทที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่รู้จักกัน แต่ก็เข้ามาพูดคุยอย่างสนุกสนาน Sanook.com ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1998 โดยคุณสนิทแสงวงชัย และทีมงานที่มองเห็นว่าอินเทอร์เน็ตไทยยังไม่มีคอนเทนต์ที่เป็นศูนย์รวมสำหรับคนทั่วไป จึงสร้างเว็บที่มีทั้งข่าว บทความ เกม และบริการเสริมหลากหลาย จนกลายเป็นหนึ่งในเว็บแรก ๆ ที่คนไทยส่วนใหญ่เลือกเข้าเป็นหน้าแรกบนเบราว์เซอร์ ความนิยมของ Sanook นั้นมากถึงขั้นที่ใครพูดถึงเล่นเน็ตในยุคปี 2000 ก็มักจะนึกถึงการเข้าไปที่ Sanook เป็นอย่างแรก ก่อนจะกดไปที่เว็บอื่นด้วยซ้ำ ในขณะที่ Kapook.com ถือกำเนิดขึ้นในปี 2000 ภายใต้การทำงานของบริษัทบัณฑิตเซ็นเตอร์ โดยมีคุณสุทธิพงษ์สุริยะเป็นผู้ขับเคลื่อน แนวทางของ Kapook นั้นแตกต่างจาก Sanook ตรงที่เน้นเรื่องราวบันเทิง ไลฟ์สไตล์ และเนื้อหาที่เข้าถึงวัยรุ่นไทยในยุคนั้นมากกว่า Kapook จึงกลายเป็นเหมือนเพื่อนสนิทบนโลกออนไลน์ ที่คอยอัปเดตข่าวบันเทิง วาไรตี้ เรื่องสั้น บทกลอน รูปภาพ และ quiz สนุกๆ ที่ทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่าการเข้าเว็บนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อหาข้อมูล แต่เป็นเพื่อความเพลิดเพลินระหว่างวัน ลองจินตนาการดูว่าในยุคที่ยังไม่มี Facebook Instagram หรือ TikTok ถ้าอยากติดตามข่าวดารา ข่าวสังคม หรืออยากหัวเราะกับมุกตลก ภาพการ์ตูน หรือแม้แต่แชร์ forward mail ที่กำลังฮิต คุณจะไปที่ไหน คำตอบก็คือ Sanook และ Kapook นี่แหละครับ เพราะทั้งสองเว็บได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์กลางโลกออนไลน์ของคนไทย โดยแทบทุกคนที่มีอินเทอร์เน็ตในช่วงปี 2000 ถึง 2010 ต้องเคยคลิกเข้าไปใช้งานไม่ทางใดทางหนึ่ง สิ่งที่ทำให้สองเว็บนี้ยืนหนึ่งในใจคนไทยมาได้อย่างยาวนาน ไม่ใช่แค่ความครบเครื่องของเนื้อหา แต่ยังการปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเสมอ Sanook เริ่มจากเว็บข่าวและบันเทิง ต่อมาก็เพิ่มบริการใหม่ๆ เช่น ฟังเพลงออนไลน์ เล่นเกมแฟลช โหลดริงโทนมือถือ ซึ่งในช่วงที่โทรศัพท์มือถือยังใช้โพลิโฟนิก Sanook คือหนึ่งในผู้ให้บริการที่ทำเงินมหาศาล จากการขายเสียงเรียกเข้า และภาพพื้นหลังมือถือ ส่วน Kapook ก็สร้างความต่างด้วยการเป็นเว็บที่มีสังคมผู้ใช้งานจริง ๆ อย่างเช่นบอร์ดพูดคุย ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการถกเถียง และแชร์ประสบการณ์ของคนไทยหลายล้านคน ต้องบอกว่าเสน่ห์ของเว็บพอร์ทัลคือ เข้าเว็บเดียวได้ทุกอย่าง คุณไม่ต้องเปิด 10 แท็บเพื่อดูข่าว ดารา ดวงหรือเกม เพราะทั้ง Sanook และ Kapook รวมไว้หมดแล้ว และนั่นเองที่ทำให้ทั้งสองเว็บกลายเป็นพฤติกรรมประจำวันของคนไทยในยุคหนึ่ง บางคนเปิดคอมตอนเช้า สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่การเปิดอีเมล แต่มักเป็นการเข้าไปดูดวงประจำวันที่ Sanook หรือ Kapook ก่อน แล้วค่อยเริ่มงานของตัวเอง เมื่อพูดถึงการเติบโต Sanook ถือเป็นเว็บที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดแห่งหนึ่งในไทย จนถูกเทนเซ็นยักษ์ใหญ่จากจีนเข้ามาซื้อกิจการในปี 2010 เพื่อขยายอาณาจักรสู่ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแม้จะเปลี่ยนมือเจ้าของ แต่ Sanook ก็ยังคงเป็นชื่อที่คุ้นเคยในใจผู้ใช้งาน Kapook เองก็ยังคงรักษาจุดยืนเป็นเว็บบันเทิง ข่าววาไรตี้ และคอนเทนต์ฮิตติดกระแส จนทำให้แบรนด์นี้กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความสนุกในโลกออนไลน์ไทย ที่น่าสนใจคือ แม้เวลาจะผ่านไปเกิน 20 ปีแล้ว แต่ 2 เว็บนี้ก็ยังคงมีผู้ใช้งานจำนวนมาก โดยเฉพาะในกลุ่มที่ยังชอบการเสพข่าวสารและบทความในรูปแบบดั้งเดิมมากกว่าโซเชียลมีเดีย เพราะการนำเสนอที่เรียบง่าย ครบถ้วน และน่าเชื่อถือ ยังคงเป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้ใช้งานได้เสมอ หากย้อนกลับไปนึกถึงความทรงจำของการใช้อินเทอร์เน็ตไทยในยุคแรก ๆ ภาพที่ผุดขึ้นมาในใจของหลายคน คงไม่พ้นเสียงโมเด็มดัง ปี๊บปี๊บกริกกริกก่อนจะเชื่อมต่อสำเร็จ จากนั้นก็เปิดเบราว์เซอร์ Internet Explorer หรือ Netscape Navigator แล้วพิมพ์คำว่า sanook.com หรือ Kapook.com ลงไปทันที บางบ้านถึงขั้นตั้งเว็บพอร์ทัลเหล่านี้เป็นหน้าแรกอัตโนมัติทุกครั้งที่เปิดเบราว์เซอร์ เพราะถือว่าเป็นศูนย์รวมคอนเทนต์ที่ขาดไม่ได้ เหมือนหนังสือพิมพ์ประจำบ้าน แต่เป็นเวอร์ชั่นออนไลน์ที่มีทั้งข่าวสาร ความบันเทิง และสิ่งที่เรียกได้ว่าทุกอย่างบนโลก Sanook.com มีความโดดเด่นที่ครบวงจร ข่าวการเมือง ข่าวบันเทิง ข่าวกีฬา หรือแม้แต่ข่าวฮาๆจากต่างประเทศก็มีหมด แถมยังรวบรวมบริการเสริมที่สร้างรายได้จริง ๆ ในยุคนั้น เช่น ริงโทน เสียงเรียกเข้า ภาพพื้นหลังมือถือ และแม้แต่เกมออนไลน์เบื้องต้น อย่างเกม Flash ที่เล่นได้ทันทีโดยไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติม ใครที่เบื่อเบื่อหลังเลิกงานหรือเลิกเรียน ก็มักจะคลิกเข้าไปเล่นเกมยิงลูกบอล เกมจับคู่ หรือเกมแนวผจญภัยเล็กๆ ซึ่งแม้จะดูเรียบง่าย แต่ก็เป็นการเปิดโลกความบันเทิงที่แตกต่างจากการเล่นเกมคอนโซลหรือ PC ทั่วไป Kapook.com ในอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้น้อยหน้า เพราะจุดเด่นของ Kapook คือการเจาะกลุ่มวัยรุ่น และคนทำงานออฟฟิศที่มองหาความบันเทิงระหว่างวัน เว็บไซต์นี้เต็มไปด้วยคอนเทนต์ที่เรียกว่าอ่านแล้วเพลิน ตั้งแต่เรื่องสั้น บทกลอน ซึ้งกินใจ รูปภาพตลกตลกๆไปจนถึงดวงชะตาประจำวัน และ quiz ทดสอบบุคลิกภาพที่กลายเป็นกระแสไวรัลในสมัยนั้น ใครอยากรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน ก็แค่กดเข้าไปทำ quiz ใน Kapook แล้วเอาผลลัพธ์ไปเล่าให้เพื่อนฟังในห้องเรียนหรือที่ทำงาน นี่คือกิจกรรมเล็กๆ ที่กลายเป็นความสุขของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตยุคแรก พูดได้ว่าทั้ง Sanook และ Kapook คือคู่แข่งและเพื่อนร่วมทางที่ช่วยกันผลักดันให้ตลาดคอนเทนต์ออนไลน์ไทยเติบโต ทั้งคู่มีฐานแฟนคลับจำนวนมาก และมีกลยุทธ์การนำเสนอที่แตกต่างกัน Sanook เน้นภาพใหญ่ ครอบคลุมทุกประเด็น ส่วน Kapook เน้นความใกล้ชิดกับชีวิตประจำวัน ให้ความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่คอยเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังทุกวัน นี่เองที่ทำให้คนไทยหลายล้านคน เลือกใช้งานทั้งสองเว็บสลับกัน ขึ้นอยู่กับอารมณ์ และสิ่งที่อยากเสพในวันนั้นๆ สิ่งที่น่าสนใจคือบรรยากาศของห้องแชทในเว็บพอร์ทัลเหล่านี้ กลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์แรก ๆ ของการเข้าสังคมออนไลน์ หลายคนจำได้ว่าเคยใช้แชทรูมของ Sanook เข้าไปทักทายคนแปลกหน้า พิมพ์คุยกันด้วยภาษาที่เต็มไปด้วยอีโมติคอนและสัญลักษณ์ เช่น วงกลาปี้ โอเค หรือ 55 ที่สะท้อนเสียงหัวเราะ คนไทยจำนวนไม่น้อยได้เพื่อนใหม่ หรือแม้กระทั่งแฟนคนแรกจากห้องแชทเหล่านี้ Kapook เองก็มีบอร์ดพูดคุยที่เต็มไปด้วยการตั้งกระทู้สอบถาม แชร์ประสบการณ์ หรือแม้แต่การระบายความในใจ ซึ่งทำให้เว็บกลายเป็นพื้นที่ที่มีความเป็นชุมชนออนไลน์จริง ๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือเรื่องดวง เพราะดวงชะตากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้ใช้งานจำนวนมาก ทั้ง Sanook และ Kapook ต่างก็มีหมวดดูดวงรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนและรายปี ที่ผู้คนจำนวนมากเข้ามาอ่านทุกเช้า เรียกได้ว่ากลายเป็นกิจวัตรประจำวัน ก่อนจะไปทำงานหรือเรียนหนังสือ หลายคนต้องเข้ามาดูว่าดวงวันนี้เป็นอย่างไร จะโชคดีเรื่องความรักหรือการเงินหรือไม่ นี่คือหนึ่งในฟีเจอร์ที่ทำให้ผู้ใช้งานติดหนึบและกลับมาใช้เว็บไซต์ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เราต้องเข้าใจว่าในช่วงปี 2000 ถึง 2005 โลกออนไลน์ยังไม่มี Facebook YouTube หรือ TikTok ผู้คนจึงพึ่งเว็บพอร์ทัลเหล่านี้ในการหาข้อมูล ความบันเทิง และการเชื่อมต่อกับคนอื่น หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้น Sanook และ Kapook ก็เหมือนกับการรวม Facebook YouTube Twitter และบล็อกไว้ในเว็บเดียว เพียงแต่เป็นเวอร์ชั่นที่เรียบง่ายกว่า และเหมาะกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตที่มีข้อจำกัดในสมัยนั้น แล้วมากกว่านั้น Sanook ยังพัฒนาไปถึงการเป็นพอร์ทัลมือถือ ด้วยการทำบริการดาวน์โหลดเสียงเรียกเข้า ภาพพื้นหลัง และเกมมือถือ ซึ่งในยุคโทรศัพท์โนเกีย โมโตโรล่า และโซนี่เอริกสันกำลังครองตลาด รายได้จากคอนเทนต์เหล่านี้ถือว่ามหาศาล จนทำให้ Sanook ก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งในเชิงธุรกิจ ขณะเดียวกัน Kapook ก็ไม่ได้ยอมน้อยหน้า เพราะหันมาเน้นการสร้างคอนเทนต์วาไรตี้ ข่าวบันเทิง และเรื่องราวที่ถูกแชร์ต่อกันผ่านอีเมล และเว็บบอร์ดทำให้แบรนด์ Kapook กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสนุก ความเบาสมอง และความบันเทิงที่เข้าถึงง่าย ถ้ามองในมิติทางสังคม Sanook และ Kapook คือผู้เล่นหลักที่ทำให้คนไทยติดอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริง หลายครอบครัวที่เคยคิดว่าอินเทอร์เน็ตเป็นของฟุ่มเฟือย ก็เริ่มมองว่าเป็นสิ่งจำเป็น เพราะลูกๆใช้มันทำการบ้าน อ่านข่าวและหาความบันเทิง พ่อแม่บางคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ก็สามารถเข้าเว็บไทยเหล่านี้ได้โดยไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไป อินเทอร์เน็ตจึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทุกคนในครอบครัวสามารถใช้ร่วมกันได้ นี่คือบทบาทที่เว็บพอร์ทัลเหล่านี้มีต่อการสร้างวัฒนธรรมออนไลน์ของไทย แล้วเมื่อพูดถึงการแข่งขัน ต้องยอมรับว่ามีเว็บอื่นที่พยายามเข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาด ไม่ว่าจะเป็น M ไทย Manager ออนไลน์หรือพันทิปที่เน้นการเป็นเว็บบอร์ดโดยเฉพาะ แต่ Sanook และ Kapook ก็ยังสามารถรักษาความนิยมของตัวเองได้ เพราะมีจุดแข็งด้านความครบเครื่อง และการเข้าถึงง่าย ใครที่อยากอ่านข่าวจริงจังอาจไปเว็บสำนักข่าว แต่ถ้าอยากได้ทุกอย่างในที่เดียว ทั้งข่าว บันเทิง ดวง และความบันเทิงเล็กๆ น้อยๆ คนก็ยังเลือก Sanook และ Kapook เป็นหลัก สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าเว็บพอร์ทัลไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสาร แต่เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไทย เป็นที่ที่เราเข้าไปทุกวันโดยไม่คิด เป็นที่ที่เรารู้ว่าจะต้องเจออะไรบางอย่างที่ตรงใจเราแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารล่าสุด คอนเทนต์ขำขัน หรือแม้แต่พื้นที่ในการระบายความรู้สึก ทุกอย่างถูกรวมอยู่ในเว็บเดียว ซึ่งนี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้ Sanook และ Kapook กลายเป็นตำนานบนโลกออนไลน์ไทย เมื่อพูดถึงยุคทองของ Sanook.com และ Kapook.com เราจะนึกถึงช่วงปี 2000 ถึง 2010 ที่ 2 เว็บไซต์นี้แทบจะครองอันดับต้นๆ ของการจัดอันดับเว็บยอดนิยมในไทยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการจัดอันดับโดย True Hits หรือหน่วยงานต่างประเทศที่เก็บสถิติการเข้าชม คนไทยหลายล้านคนเปิดเข้าไปใช้งานเป็นกิจวัตรประจำวัน และถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าทำไมถึงต้องเข้าไปทุกวัน ก็คงต้องอธิบายว่ามันคือศูนย์รวมทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ลองนึกถึงบรรยากาศตอนเช้าๆ ก่อนจะออกไปเรียนหรือทำงาน เปิดคอมพิวเตอร์ เชื่อมเน็ต แล้วเข้าหน้าsanook.com เพื่อเช็คข่าวการเมือง ข่าวกีฬา และที่พลาดไม่ได้คือดวงประจำวัน หลายคนเชื่อจริง ๆ ว่าการอ่านดวงก่อนออกจากบ้าน เป็นเหมือนการเตรียมใจให้พร้อมรับวันใหม่ ต่อด้วยการเข้าไปที่ kapook.com เพื่อดูข่าวบันเทิง รูปภาพดารา หรือแม้แต่ forward mail ตลกๆ ที่ถูกรีโพสต์ไว้ นี่คือกิจกรรมที่ทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่เต็มไปด้วยสีสันและรสชาติ Sanook ในยุคนั้นยังมีจุดขายใหญ่อย่างเพลงออนไลน์ และโหลดริงโทน ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้ตรงใจมากๆ ยุคที่มือถือโนเกียหรือโซนี่เอริกสันกำลังฮิต ใครๆ ก็อยากมีเสียงเรียกเข้าที่ไม่เหมือนใคร และ Sanook ก็คือแหล่งโหลดอันดับต้นๆ ของไทย ไม่เพียงแต่ขายเสียงเรียกเข้า แต่ยังมีบริการโหลดโลโก้ จาวาเกม และธีมมือถือ ทำให้ Sanook มีรายได้เพิ่มขึ้นมหาศาล ส่วน Kapook เองก็ไม่แพ้กัน เพราะเลือกเจาะตลาดความบันเทิงเต็มตัว มีหมวดภาพตลก quiz สนุกสนุกๆและบทกลอนที่ถูกแชร์ต่ออย่างกว้างขวางในสังคมไทย และถ้าพูดถึงการสร้างคอนเทนต์ไวรัลในยุคที่ยังไม่มีโซเชียล Kapook ถือว่าเป็นเจ้าแห่งการทำเนื้อหาแนวนี้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบบุคลิกภาพ บทกลอนรักซึ้งๆ หรือเรื่องขำขันที่ถูกก๊อปปี้ไปใส่ในอีเมล ส่งต่อกันทั้งโรงเรียนและทางออฟฟิศ คนที่ได้รับเมลเหล่านี้มักจะเจอต้นทางที่มาจาก Kapook อยู่เสมอ จนทำให้คำว่าไปอ่านที่ Kapook กลายเป็นคำติดปากของชาวเน็ตไทยยุคนั้น อีกหนึ่งสีสันที่ทั้ง Sanook และ Kapook มีเหมือนกันคือเว็บบอร์ดและห้องแชท Sanook แชทคือหนึ่งในพื้นที่ที่ทำให้วัยรุ่นไทยหลายคนได้ลองเปิดใจคุยกับคนแปลกหน้าเป็นครั้งแรก เราสามารถเลือกห้องแชทตามหัวข้อ เช่น ความรัก ดนตรี กีฬา หรือแม้แต่ห้องรวมสำหรับพูดคุยทั่วไป และการได้พิมพ์คุยกันด้วยอีโมติคอนอย่าง OOO หรือปจจ ก็คือประสบการณ์ที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าโลกออนไลน์มันช่างน่าตื่นเต้น Kapook ก็มีบอร์ดพูดคุยที่เต็มไปด้วยหัวข้อหลากหลาย ตั้งแต่แชร์ปัญหาชีวิต ไปจนถึงการโพสต์ภาพดาราและศิลปินที่ตนเองชื่นชอบ บอร์ดเหล่านี้กลายเป็นเหมือนการสร้างชุมชนเล็กๆ ที่คนรู้สึกว่ามีเพื่อนใหม่ทุกครั้งที่เข้ามา ถ้ามองในเชิงธุรกิจ Sanook และ Kapook ถือเป็นแพลตฟอร์มคอนเทนต์ที่บุกเบิกโมเดลรายได้ออนไลน์ในไทย ทั้งจากโฆษณาแบบแบนเนอร์ที่บริษัทใหญ่ ๆ แห่มาลง ทั้งจากคอนเทนต์เสริมบนมือถือ และจากการจัดกิจกรรมออนไลน์ เช่น ประกวดภาพถ่าย ประกวดเขียนเรื่องสั้น หรือเกมแจกของรางวัล ที่ดึงดูดผู้ใช้งานให้กลับมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ทำให้เว็บไซต์ไม่ใช่เพียงเครื่องมือเสพข่าวสาร แต่กลายเป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงผู้ใช้งานกับแบรนด์ และสร้างมูลค่าทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ในเวลานั้น ในด้านการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี ทั้งสองเว็บก็ปรับตัวได้ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น เมื่อ Flash Games เริ่มฮิต Sanook และ Kapook ต่างก็มีหมวดเกมที่ให้คนเข้าไปเล่นฟรี ๆ ได้หลายร้อยเกม โดยไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติม นี่คือสิ่งที่ทำให้เด็กๆ และวัยรุ่นติดเว็บเหล่านี้เป็นพิเศษ หลายโรงเรียนต้องออกกฎห้ามเข้าหมวดเกมใน Sanook และ Kapook เพราะเด็กนักเรียนใช้เวลาเล่นมากเกินไป นี่แสดงว่าพลังของคอนเทนต์ออนไลน์มันมากแค่ไหน เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางทศวรรษ 2000 เว็บโซเชียลเริ่มเข้ามามีบทบาท Hi5 MySpace และ Facebook เริ่มถูกพูดถึง แต่ Sanook และ Kapook ก็ยังคงเป็นแหล่งข้อมูลหลักอยู่ เพราะข้อได้เปรียบคือเนื้อหาที่ครบถ้วนและเป็นภาษาไทยทั้งหมด ในขณะที่โซเชียลยุคแรกยังไม่รองรับภาษาไทยอย่างเต็มที่ การเข้ามาของ Facebook ในไทยช่วงปี 2008 ถึง 2009 ก็ยังไม่สามารถโค่นบัลลังก์ของ Sanook และ Kapook ได้ในทันที คนไทยจำนวนมากยังคงเปิดเว็บพอร์ทัลเหล่านี้ก่อน แล้วค่อยเข้า Facebook เป็นลำดับถัดไป สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามคือบทบาททางวัฒนธรรม Sanook และ Kapook เป็นเหมือนหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดให้คนไทยได้สัมผัสโลกออนไลน์ ในยุคที่หนังสือพิมพ์ยังครองตลาด สิ่งที่ทั้งสองเว็บทำคือการเปลี่ยนพฤติกรรมของคนอ่าน จากการต้องซื้อหนังสือพิมพ์รายวัน หรือแมกกาซีนรายสัปดาห์ กลายเป็นการเข้ามาอัปเดตทุกวันแบบฟรีๆ และยังได้ความบันเทิงเพิ่มเติมที่หนังสือพิมพ์ให้ไม่ได้ เช่น เกม เพลง หรือการพูดคุยแบบเรียลไทม์ สิ่งนี้เองที่ทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต รู้สึกว่าการออนไลน์คือการเข้าสังคมอีกแบบหนึ่ง ที่สนุกกว่าการอ่านหนังสือพิมพ์เพียงอย่างเดียว หากพูดในมุมผู้ใช้งาน ต้องบอกว่า Sanook และ Kapook เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างความทรงจำร่วมของคนทั้งประเทศ หลายคนยังจำได้ว่าเคยตั้งกลุ่มเพื่อนในห้องแชท Sanook แล้วนัดเจอกันในชีวิตจริง หรือบางคนเคยโพสต์เรื่องราวในบอร์ด Kapook แล้วได้รับกำลังใจจากคนแปลกหน้าหลายสิบคน สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความสุขในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ยังกลายเป็นรากฐานทางสังคมของการใช้ชีวิตออนไลน์ในอนาคต ที่ต่อยอดไปสู่ Facebook Twitter และ Instagram หากวิเคราะห์ให้ลึกลงไป Sanook เน้นการสร้างความน่าเชื่อถือด้านข่าวสารและการเป็นพอร์ทัลครบวงจร ส่วน Kapook เน้นการสร้างความบันเทิงและความรู้สึกใกล้ชิดกับผู้ใช้งาน ความแตกต่างนี้ทำให้ทั้งสองเว็บสามารถอยู่ร่วมกัน และต่างก็ครองใจผู้ใช้งานได้โดยไม่แย่งกันจนตายไปข้างหนึ่ง ตรงกันข้าม ผู้ใช้งานจำนวนมากกลับเลือกใช้ทั้งคู่เพื่อเติมเต็มความต้องการที่ต่างกัน บางวันอยากอ่านข่าวจริงจังก็เข้า Sanook แต่ถ้าอยากคลายเครียดก็เข้า Kapook ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้ Sanook และ Kapook ไม่ได้เป็นแค่เว็บไซต์ แต่เป็นวัฒนธรรมที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของไทยในยุคดิจิทัลยุคแรก ๆ อย่างแท้จริง
เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงปลายทศวรรษ 2000 โลกออนไลน์เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook เริ่มกลายเป็นกระแสหลัก การดูวิดีโอเริ่มขยับไปที่ YouTube และการติดตามข่าวสารก็เริ่มไหลเข้าสู่แพลตฟอร์มใหม่ๆ อย่าง Twitter แต่ในขณะที่กระแสเหล่านี้กำลังคืบคลานเข้ามา Sanook และ Kapook ก็ยังคงมีผู้ใช้งานจำนวนมาก เพราะหลายคนยังคุ้นชินกับการเข้าเว็บพอร์ทัลเหล่านี้เป็นกิจวัตร ความเคยชินจึงกลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้ทั้งสองเว็บไซต์ยังคงอยู่ได้ แม้ว่าโลกออนไลน์จะเปลี่ยนทิศไปแล้วก็ตาม Sanook ในฐานะเว็บที่ Tencent เข้ามาซื้อกิจการ ยิ่งทำให้มีเงินทุนและเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาเสริม จุดแข็งของ Sanook ในช่วงนั้น คือการขยายไปสู่บริการอื่น ๆ เช่น การสร้างเนื้อหาข่าวที่ทันสมัยมากขึ้น บริการเพลงออนไลน์ที่ร่วมมือกับค่ายเพลง และการพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อตอบโจทย์พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงของผู้ใช้งาน เมื่อคนเริ่มใช้สมาร์ทโฟนแทนคอมพิวเตอร์ Sanook ก็พยายามย้ายฐานคอนเทนต์ไปอยู่บนมือถือให้ได้ เพื่อไม่ให้เสียตำแหน่งการเป็นผู้นำ ในอีกด้านหนึ่ง Kapook แม้จะไม่ได้มีทุนหนาเท่ากับ Sanook แต่กลับใช้ความเข้าใจในผู้ใช้งานไทยเป็นอาวุธสำคัญ เนื้อหาของ Kapook ในช่วงปลายยุค 2000 ยังคงเน้นบันเทิง ไลฟ์สไตล์ และเรื่องราวไวรัลที่เข้ากับคนไทย เช่นเรื่องราวความรัก เรื่องซึ้งกินใจ บทกลอนที่แชร์ต่อกัน หรือคอนเทนต์ที่เล่นกับอารมณ์ขัน ทำให้แม้โลกออนไลน์จะเริ่มมีคู่แข่งมากขึ้น แต่ Kapook ก็ยังคงมีฐานผู้ใช้งานที่เหนียวแน่น โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น และคนทำงานออฟฟิศที่มองหาอะไรเบาๆ ระหว่างวัน สิ่งที่ทั้งสองเว็บต้องเผชิญในช่วงนี้คือ ความเร็วของการอัปเดตข่าวสาร เพราะเมื่อ Twitter และ Facebook เข้ามา ผู้คนเริ่มหันไปเสพข่าวจากฟีดโซเชียลที่อัปเดตเรียลไทม์มากขึ้น มากกว่าเปิดเว็บพอร์ทัลเพื่ออ่านข่าวที่คัดมาแล้ว Sanook และ Kapook จึงต้องเร่งปรับตัว โดยเพิ่มทีมงานข่าวออนไลน์ที่สามารถอัปเดตได้รวดเร็วขึ้น และจัดวางหน้าเว็บให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่า เข้าแล้วได้ข่าวใหม่ล่าสุดจริง ๆ นี่คือการเปลี่ยนจากเป็นเพียงเว็บพอร์ทัลความบันเทิง มาเป็นสำนักข่าวออนไลน์เต็มตัวในบางส่วน แต่ถึงอย่างนั้นจุดแข็งเดิมที่ทั้ง Sanook และ Kapook มี อย่างเช่น ดวงชะตา quiz สนุกสนุก บอร์ดพูดคุย และคอนเทนต์บันเทิง ก็ยังคงถูกเก็บไว้ เพราะนั่นคือสิ่งที่ผู้ใช้งานยังคงชื่นชอบ และไม่สามารถหาได้จากแพลตฟอร์มโซเชียลในยุคแรก การที่ทั้งสองเว็บรักษาคอนเทนต์ประเภทนี้ไว้ทำให้พวกเขายังคงแตกต่าง และมีที่ยืนอยู่บนโลกออนไลน์ แม้จะถูกโซเชียลเข้ามาเบียดแย่งพื้นที่ก็ตาม หากมองในเชิงภาพรวม Sanook และ Kapook ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกออนไลน์ยุคเว็บพอร์ทัลและยุคโซเชียลมีเดีย คนไทยที่เคยคุ้นชินกับการเข้าเว็บพอร์ทัลเพื่อเสพทุกอย่าง เริ่มปรับพฤติกรรมไปใช้โซเชียล แต่ความผูกพันที่มีต่อ Sanook และ Kapook ก็ทำให้พวกเขายังเข้าไปใช้งานอยู่เป็นระยะ เหมือนคนที่แม้จะมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เปิดใหม่ แต่ก็ยังแวะไปตลาดใกล้บ้านที่คุ้นเคยอยู่เสมอ เพราะที่นั่นมีสิ่งที่เราชอบและคุ้นเคยมากกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทั้งสองเว็บยังคงอยู่รอดในยุคเปลี่ยนผ่านก็คือ การทำ SEO หรือการทำให้เว็บไซต์ติดอันดับต้นๆบน Google Search เพราะแม้คนจะเริ่มเสพคอนเทนต์จากโซเชียล แต่หลายครั้งเวลาที่เราค้นหาข้อมูลด้วย Google ผลลัพธ์ที่ขึ้นมาในหน้าแรกก็มักจะเป็นบทความจาก Sanook หรือ Kapook อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาดวงชะตา สูตรอาหาร ข่าวดารา หรือแม้แต่ข้อมูลทั่วไปในชีวิตประจำวัน สิ่งนี้ทำให้ทั้งสองเว็บยังคงมีผู้ใช้งานใหม่ๆ เข้ามาอยู่ตลอดเวลา ในเชิงการตลาด โฆษณาออนไลน์ก็ยังเป็นรายได้หลักของทั้งสองเว็บ แต่รูปแบบโฆษณาก็เริ่มเปลี่ยนจากแบนเนอร์สี่เหลี่ยมธรรมดา มาเป็น Native Ads ที่กลมกลืนกับบทความ หรือคอนเทนต์สปอนเซอร์ที่เล่าเรื่องราวผ่านบทความข่าวและรีวิว Sanook และ Kapook เองก็ปรับตัวเข้ากับรูปแบบนี้อย่างรวดเร็ว เพราะรู้ว่าถ้ายังใช้โฆษณาแบบเดิม ผู้ใช้งานอาจรู้สึกรำคาญ และเลือกไม่เข้ามาใช้งานอีก สิ่งที่สะท้อนชัดที่สุดก็คือ แม้จะเข้าสู่ยุคที่แพลตฟอร์มโซเชียลเริ่มครองโลก แต่ Sanook และ Kapook ไม่ได้หายไป ตรงกันข้าม พวกเขากลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ความทรงจำของอินเทอร์เน็ตไทย ที่ยังคงดำรงอยู่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวต่อเนื่องไปถึงคนรุ่นใหม่ ๆ และแม้การใช้งานจะลดลงจากจุดสูงสุด แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่เลือกเข้าเว็บเหล่านี้ในทุกๆวัน โดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบอ่านคอนเทนต์ในรูปแบบดั้งเดิม มากกว่าการไถฟีดที่เปลี่ยนไปตลอดเวลา กล่าวได้ว่า Sanook และ Kapook คือสองเสาหลักที่ช่วยให้คนไทยเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างราบรื่น ในวันที่อินเทอร์เน็ตยังเป็นของใหม่ พวกเขาคือผู้ที่ทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และในวันที่โซเชียลเข้ามา พวกเขาก็ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้เล่นที่ไม่หายไปไหน แต่ปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่อย่างต่อเนื่อง
เมื่อก้าวเข้าสู่ทศวรรษ 2010 เป็นต้นมา อินเทอร์เน็ตไทยเข้าสู่ยุคที่โซเชียลมีเดียครองเมืองอย่างเต็มรูปแบบ Facebook Twitter YouTube และ Instagram กลายเป็นจุดศูนย์กลางของการเสพข่าวสารและความบันเทิง พฤติกรรมผู้ใช้งานก็เปลี่ยนไปจากการเข้าเว็บพอร์ทัลเพื่อหาข้อมูล เป็นการปล่อยให้ข้อมูลไหลเข้ามาหาเราผ่านฟีด แต่ถึงกระนั้น Sanook และ Kapook ก็ยังไม่ได้ถูกกลืนหายไปในทันที เพราะทั้งสองเว็บไซต์ยังคงปรับตัวและหาจุดยืนใหม่ของตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยคู่แข่งรายใหญ่ระดับโลก Sanook ภายใต้การบริหารของ Tencent Thailand เดินหน้าสู่การเป็นสำนักข่าวออนไลน์เต็มรูปแบบ โดยสร้างแบรนด์สนุกนิวให้ชัดเจนขึ้น พร้อมทั้งขยายเนื้อหาในด้านเศรษฐกิจ การเงิน การเมือง และข่าวบันเทิงควบคู่กันไป จุดแข็งคือการใช้ทีมงานมืออาชีพ ที่อัปเดตข่าวได้รวดเร็ว และมีความน่าเชื่อถือ ทำให้สนุกยังคงติดอันดับเว็บข่าวออนไลน์ยอดนิยมในไทย แม้ในยุคที่คนหันไปเสพข่าวจากโซเชียลก็ตาม ในอีกฝั่งหนึ่ง Kapook ก็ยังรักษาเอกลักษณ์ของตนเองในฐานะเว็บบันเทิง ไลฟ์สไตล์ และคอนเทนต์ฮิตติดกระแส เนื้อหาที่ Kapook ทำยังคงเน้นเรื่องราวที่แชร์ง่ายและเข้าถึงใจคนไทย ไม่ว่าจะเป็นบทความไลฟ์สไตล์ บทความสุขภาพ สูตรอาหาร เรื่องราวความรัก หรือคอนเทนต์ซึ้งกินใจที่ถูกแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง
หลายครั้งบทความจาก Kapook ก็ยังติดอันดับบน Google Search และถูกนำไปอ้างอิงหรือแชร์ต่อบนโซเชียลเสมอ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้ คือ Sanook พยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้เป็นเว็บข่าวมืออาชีพ ในขณะที่ Kapook เลือกที่จะอยู่ในบทบาทของเว็บบันเทิงและไลฟ์สไตล์อันดับหนึ่งของไทย ซึ่งต่างก็เป็นการเลือกทางที่ชัดเจน และทำให้ทั้งคู่ยังคงมีฐานผู้ใช้งานที่เหนียวแน่น แม้จะไม่มากเท่ายุคทองก็ตาม แต่ก็เพียงพอที่จะให้ชื่อของพวกเขายังคงอยู่ในใจคนไทยเสมอ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้โซเชียลจะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ แต่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์สำคัญ หรือกระแสข่าวใหญ่ ผู้คนก็ยังคงกดเข้าไปที่ Sanook หรือ Kapook เพื่อเช็คข่าวในเชิงลึก หรือหาข้อมูลที่จัดระเบียบแล้ว เพราะโซเชียลมีเดียให้ข้อมูลที่เร็วแต่กระจัดกระจาย ในขณะที่เว็บพอร์ทัลยังคงทำหน้าที่คัดกรองและจัดหมวดหมู่ข่าวสารและคอนเทนต์ให้เป็นระเบียบมากขึ้น อีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้ 2 เว็บนี้อยู่รอด คือการทำงานร่วมกับ Search Engine Google ไม่ว่าคุณจะค้นหาคำว่า ดูดวงรายวัน ข่าวดารา สูตรอาหาร หรือที่เที่ยว โอกาสสูงมากที่ผลลัพธ์ในหน้าแรก จะมีลิงก์ของ Sanook หรือ Kapook เสมอ การติดอันดับ SEO อย่างต่อเนื่องนี้ คือสิ่งที่ทำให้เว็บไซต์ยังคงมีผู้ใช้งานใหม่ๆ เข้ามาไม่ขาดสาย และยังเป็นเหตุผลที่หลายคนยังคงคุ้นเคยกับชื่อ Sanook และ Kapook จนถึงปัจจุบัน ถ้าเรามองในเชิงสังคม Sanook และ Kapook ไม่ได้เป็นเพียงเว็บไซต์ แต่เป็นวัฒนธรรมออนไลน์ร่วมที่หล่อหลอมคนไทยให้คุ้นชินกับการใช้อินเทอร์เน็ต หลายคนที่เติบโตมากับการเข้าเว็บเหล่านี้ ยังคงมีความทรงจำอันอบอุ่นเกี่ยวกับการนั่งหน้าคอมในร้านเน็ต เล่นเกมแฟลชใน Sanook หรืออ่านเรื่องสั้นซึ้งๆจาก Kapook สิ่งเหล่านี้กลายเป็นความทรงจำที่ผูกพันกับวัยเด็ก และวัยรุ่นของคนรุ่น 90 และ 2000 อย่างแท้จริง อีกมิติหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม คือบทบาทของ Sanook และ Kapook ในการสร้างการเรียนรู้การใช้เน็ตให้กับคนไทย รุ่นพ่อแม่ที่ไม่คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษ สามารถเข้าเว็บไซต์เหล่านี้เพื่ออ่านข่าว ดูดวง หรือหาสูตรอาหารโดยไม่รู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไป สิ่งนี้ทำให้คนทุกวัยสามารถก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์พร้อมๆกัน และช่วยลดช่องว่างทางเทคโนโลยีในสังคมไทย ทุกวันนี้แม้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างมาก คนรุ่นใหม่จำนวนมากอาจจะไม่รู้จัก Sanook และ Kapook เท่ากับ TikTok หรือ Facebook แต่ถ้าคุณย้อนถามใครสักคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตมาตั้งแต่ช่วงปี 2000 เชื่อได้เลยว่าทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์กับ 2 เว็บนี้ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านดวงชะตา การโหลดริงโทน การเล่นเกมแฟลช หรือการโพสต์บอร์ดพูดคุย สิ่งเหล่านี้คือรากฐานที่ทำให้เราเรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกันในโลกออนไลน์จนถึงทุกวันนี้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Sanook.com and Kapook.com เว็บพอร์ทัลรวมข่าว บันเทิง คนไทยเข้าเพียบ ตำนานเว็บไซต์ที่ไม่เพียงแต่สร้างความสนุกและความบันเทิง แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่โลกดิจิทัลของคนไทยทั้งประเทศ พวกเขาคือประตูบานแรกที่ให้คนไทยนับล้านเข้าสู่โลกออนไลน์ และแม้เวลาจะผ่านไปมากกว่า 20 ปี แต่ชื่อของ Sanook และ Kapook ก็ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำที่จะไม่มีวันเลือนหายไปจากใจของชาวเน็ตไทยอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ